อะไรนะ
เลย
<laughs> มันตื่นคนเห็นไหมเธอ
พักไม่ได้เลยนะ
ไหนวะเมย์พี่ก็งงนะเว้ยพี่ก็ฝั่งเธอก็จับได้นะเว้ย นั่นแหละลุงเบนมาแล้วไปดูดิลุงเบนจะพาไปชมสวนดูดิ
ไม่มีแรง เออนี่ชอบชมสวนเหรอชมสวน ชมสวนเหรอลูก มา
ไปหาลุงเบนไป
อีกคลิปหนึ่งจ้า
อุ้ย ป้ายฉัน
โอ้
ลุงเหมียว
ไม่ใช่ลุงเบน
อ่ะ
ไม่ใช่ลุงเบน
อ่ะอะไร
พาไปดูฝั่งนู้นเลยไป
ไปนั่งพัดลมตรงนี้ลูกจะได้ไม่ร้อนนั่งตรงนี้มันร้อน
อย่า
อ่ะกดได้
แจ็คเก็ตนะคะ
แล้ว ไปไม่ไปหาลุงเบน
ได้ยัง
มาแล้ว
นั่งรอตรงนี้
แจ็คเก็ตยีนหญิงจ้า นั่ง 2,500 เหมือนเดิมมาเลยเด้อ
ขายโปรไปเลยนะ
เออ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดิ
นี่
เพิ่งได้ของมานะคะป้ายส้มในตำนาน
ลงใหม่ๆจ้าเอาไปหาลุงเบนเร็วไปหาลุงเบนเร็ว
ไปหาลุงเบนลุงเบนพาไปดูปลาลุงเบนพาไปดูปลาไป มาเร็ว ลุงเบนพาไปดูปลาไป
มาดูกันจ้าโอ้ย
คนรอเยอะนะ เนาะ
เลือกไม่ถูก ไปเร็วลุงเบนพาไปดูปลาเร็ว
อุ้ย ตัวนี้ทรงสวยมาก
พาไปดูปลา
สวัสดีทุกคนจ้า
อุ้ยอันนี้ก็ได้ราคานะเนี่ยดูสิ
อะไรอ่ะ พี่เนี่ยทรงสวยมากเลย พี่เมฆแขวน
แจ็คเก็ตยีนนะจ๊ะ 2,500 โปรยาวๆ
โอ้ยโปรไปเลยจ้า แล้วของลงใหม่ด้วยนะคุณพี่นะ
ลุงเบนพาไปดูตรงนู้นเลย
ป้ายส้มนะคะพี่
ป้ายส้มในตำนาน
เมื่อก่อนขาย 3,900 นะ
โปรไปเลย ไม่สู้ไม่สู้
มันจะมีกั๊กด้วยพี่กั๊กคือน่ารักมากขอบอก
กักแบบจะมุจะมิมาก
ดูค่ะ กั๊กน่ารักมาก ใส่ไหมคะพี่
แมวใส่
เบนมาอะไรจะไล่กัดน้อง
ไม่ใช่คนละคนมาอะไรอันนี้คนละคน
ไม่คิดว่าน้องปลา
เบนมันคิดว่าคนเดียวกันเบนจากการนี้ คนละคนลูก ไปนู่นลุงเบนพาไปดูสวนตรงนู้นไป
โอ้ยตัวนี้แบบ วินเทจวินใจน่ารักมากๆเลยอ่ะคุณพี่
มีเสื้อกั๊กน่ารักอ่ะ
ว่ามันจะมีกั๊กด้วยนะ
เธอต้องชมให้มาข้างหน้าหน่อย อุ้ย
อุ้ยหักเหรอ
มุกนั่งเก้าอี้หักเหรอ
ค่ะ
ก็ขยับไงมันก็
ไม่หรอก ไม่ใช่หรอก
มุกมา
ดูค่
โอ้โหค
กลาง
ะ
วามปัก
กลางไลฟ์สดเลยนะมุกนะ
โอ้ยกักวินเทจมากพี่
เขาจะมีกั๊กด้วย ใส่
ปักคือปักหน้าปักหลังเลยอะทุกคน
โอ้ไม่ค่ะ
กลัวทำไมล่ะล
ทำไมล่ะลูกู
ก
ไม่กัดหรอกไม่กัด
เขาไม่กัดหรอกเนี่ยเขาอยู่กับลุงเบนเนี่ยพี่น่ารัก
ไปเอารีวิวจัดเลยนะจ๊ะ
รีวิวส่งฟรีนะพี่ดูข้างหลังสิ
โอ้ส่งฟรีให้ด้วย
ไปคัดแยกหัวผ้าทำราคากันนะ 45 โลนะพี่ประมาณ 70-80 ตัวนะคะ
ต้นทุนไม่แพงนะ
แล้วเราโปรให้แค่ 2,500 เอง
ใช่ เมื่อก่อน3,900คือขายแบบขายดีมากนะ
ใช่ พี่เอาไปซักนะ คัดหัวผ้า คัดหัวผ้าเสร็จเอาไปคัด เอาไปซัก
<laughs>
มันจะเห็นทรงเห็นอะไรอะนะ อุ้ยดูดิ
อันนี้เพิ่งออกจากกระสอบยังไม่ค่อยเห็นทรงเท่าไหร่
ใช่ ถ้าคัดหัวผ้าเสร็จพี่เอาไปซัก เนื้อผ้าเขาจะฟูสวย
อย่างเงี้ยนี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่นิ่งๆ
ดูสิ
เธอ เพิ่งออกจากกระสอบไง
อุ้ย สวยมากจ้ะ
เขาสวยเกิน
อุ้ยน่ารัก
เนี่ยค่ะ
เธอดูแขนดิ
โอ้มันยังยับอยู่เนาะ
พี่
ลุงเบนพาไปหามารวย
แจ็คเก็ตยีนขายได้ราคานะพี่
ไปดูที่มารวยตรงไหนไป
หลักร้อย
ไป เออช่วยหามารวยหน่อย
พี่น่ารักมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ปักวินเทจ
ขนาดยังไม่ได้ซักรีดนะ
ไม่กัดลุงเบนรู้ว่าเขาไม่กัด
ปักวินเทจ
ดูกั๊กดิกั๊กน่ารักมากอ่ะ
อืม ล่าสุด ทำไม
อันนี้มันจะเป็นทรงแบบ ขอบ
โอ้ยน่ารักอ่ะมันต้องไป รีดหน่อยพี่มันยับนิดนึง
เนาะ
เอาเพิ่งออกจากกระสอบ
เอาไปซักอ่ะผ้ามันจะฟูสวยคุณพี่
แต่มีลูกค้าประจำอะเนาะแต่ว่าเขาชอบเขาสวยเนาะ
เนี่ยผ้ายังหนาอยู่เลยนะดูดิ
ครับ ปกติก็ลูกค้ามาเอาทีละ
เอาไม้มาให้พี่หน่อยเหมียว
สองลูกสามลูกสองลูกสามลูกไม่ค่อยได้รีวิวพี่หมด อันนี้เพิ่งได้มา
ได้มาสดๆใหม่ๆเพิ่งลงไม่กี่วันนี้เอง
เปิดรีวิวมั่งเหรอลูกค้าคิดว่าไม่ได้ขายแล้ว
ขายดีมากเมื่อก่อน ดูดิสีม่วงสวยมาก 2,500 นะคะ
จับโดบน้อง
อุ้ยชอบสีนี้จังเลยอ่ะเท่มาก
กักน่ารัก
แจ็คเก็ตยีนหญิงนะ
ลง
อุ้ยพี่น่ารักมากเลยอ่ะดูคอเป็นกำมะหยี่นะคะ
ขา
พี่อาจจะยังไม่เห็นทรงที่ชัดเจนนะ อะไรนะ
มันคือสวย
มันจะสวบป่าวะ
ดูดิ ตัวนี้เบอร์คาบี้น่ารักมากนะคะ
ข้างหลังก็เป็นป้ายหนังอะเบอร์คาบี้เลยนะ แจ็คเก็ต ไอ้นี่พี่
กัก
กากวินเทจวินใจมากแม่ตัวนี้
เดี๋ยวแขวนเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปให้ดูมันน่าจะคลายตัว
ให้มันคลายตัวก่อนนะคะ อันนี้มันยับจริงๆอู้ H&M
สีฟ้าก็น่ารักนะเนี่ย
คือบางตัวมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นทรง
สักขอบสักขอบ
เสื้อครอปอะโชว์ไหมตัวนี้ นะคะจะได้เห็นหลายๆสไตล์ในหนึ่งกระสอบนะ ถามว่ามิลินชอบไหมมาที่ชอบมาที่ทำงาน อยู่บ้านก็สนุกที่ทำงานก็สนุก
กาก
เนี่ยพี่ เห็นไหมทรงครอบน่ารักมากเลยอะแล้วตัวนี้เป็นงาน อะไรเนี่ยเธอ
ไม่รู้ว่ามันออกเสียง
มันเป็นแบรนด์นอกอะเพราะว่าเคยเห็นนะเนี่ยที่แบรนด์เนี่ย
เนี่ยอันนี้โอนาวีเหมือนกันแต่ว่ายังยับยับอยู่นะคะ
มันเห็นทรงไม่ชัดเจนเนาะโอ้โหแก๊ปจ้าโอเค
แก๊ป
เนี่ยแก๊ป ผ้าดีผ้าหนาเลยนะคะเห็นไหม ผ้าหนาเลยนะพี่นะ
2,500ถูกขนาดนี้
2,500 บาทนะคะพี่โปรให้แบบยาวๆเลยอ่ะ
โปรมาเป็นปีแล้วเนี่ย
ใช่ ขายแต่หลังไมค์ลูกค้ามันมีหลายทรงนะคะหนึ่งกระสอบมีหลายทรงนะ
เธอดูนี่
ดิสนีย์งาน
ดิสนีย์เขาเล่นกันนะเนี่ย ดิสนีย์โตเกียว
ดิสนีย์งานสะสมงานตามหางาน
เออ
งานมีฮูดเหรอ
exclusive ด้วย
แบบ
เหลืออันนี้จะโชว์ไหม
season 19 20 1928
ได้เห็นหลายๆสไตล์ เดี๋ยวค่อยคัดอีกทีนะ
ตัวนี้ ตัวเนี้ยพี่คุ้มละ คุ้มละ
โอ้โห
ตัวเนี้ยได้ตัวนี้ไปก็
มาโชว์สิ
ตัวนี้เป็นงานแบบ
1928
งานแพงนะ อุ้ย งานดิสนีย์นะคะงานปักนะ ดิสนีย์งานปักนะคะงานแบบ ผ้าหนาเลย งานได้ราคาแน่นอนนะคะ
เห็นบอกว่าไม่ได้กินอะไร
เกาหลีเกาใจเดี๋ยวแขวนให้ดู
เป็นที่ใจ
ดูกักดิน้องน่ารักมากเลย
กั๊กเนี่ยน่ารักจริงๆเธอ ใครที่ชอบ
อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
ตามหาเสื้อกั๊กตามหาเสื้อกั๊กเนี่ยเอากั๊กเนี่ยไปขายได้เอาเนี่ยไปขายได้เลย
ติดนี้มาตัวหนึ่งแต่ก็น่าจะทำราคาได้ดีเลยอันเนี้ย
โอ้โห
แพงนะเนี่ยเธอ
เออ
ถอดได้บ้าอะไรเนี่ยถอดอะไรได้เธอ ถอดอะไรได้พี่หัวถอดอะไรได้
เนี่ย ทรงสวยมากพี่คัดเลยนะ คัดหัวผ้าใส่เครื่องซักผ้าให้มันซักปั่นปั่นใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆเลยคุณพี่
เนี่ย
สวยอะตัวนี้
<coughs>
โอ้โห
โอ้ตัวนี้สวยวินเทจมากปักแบบ
โอ้โหดูข้างหลังดิเธอ
อันนี้ปักอีกแล้วค่ะ ปักอลังการเลยนะคะ งานทำราคานะคะ
โอ้ยกั๊กตัวนี้ใหม่กริบเลยว่ะ กั๊กตัวนี้ใหม่กริบเลยคุณพี่
โอ้แจ็คเก็ตสวยๆพี่หนูเห็นเขาขายกัน ตัวละ200นะเนี่ย แจ็คเก็ตยีนแบบเนี้ย
มันจะหนักนิดนึง
เนี่ยค่ะ
เอาไปซักเนาะมันพี่แจ็คเก็ตอ่ะมันดูทรงยากนิดนึงเพราะว่ามันยับมันเป็นผ้ายีนนะคะแล้วผ้ามันหนาไง
ทรงแจ็คเก็ต ฉันชอบกั๊กอะใครชอบกั๊กเอาได้เลยนะพี่กั๊กมีแต่สวยๆ
ตัวนี้ก็มีหมวกน่ารักไซส์นี่คือคละเลยนะ ไซส์จะเริ่มตั้งแต่พวก S เลยนะพี่นะ เนี่ยมี hood ด้วย
ใส่ผู้หญิง
ใช่เพราะว่ามันเป็นแจ็คเก็ตผู้หญิงนะคะ
อันนี้สวยอ่ะยีนค่ะ
แจ็คเก็ตยีนหญิงนะคะเนี่ยมันมีหลายทรงในหนึ่งกระสอบพี่ไปแยกนะ
แขวนไปให้มันหายยับไป
มันยังยับอยู่มันก็เลยแบบมองทรงยากนะนี่แจ็คเก็ตขาวสวยมาก
เนี่ย พรุ่งนี้มันก็คลายตัว
พี่อาจจะมองทรงยากเนี่ยตอนเนี้ย
อืมหมวกเป็นราคา
น่ารักจ้า
ไวนิดนึงนะพี่เพราะว่า6 โมง
มืด
<laughs> 6 โมงแล้ว
มืดแล้ว
6 โมงเย็นแล้ว
มันเป็นค่ะ
แต่งขาดโอ้สีซีดสวยจังเลยอ่ะเธอ้
โอ อันเนี้ยคือแบบ
แต่งขาดนะจ๊ะ
ใช่ ตัวนี้ตัวใหญ่
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะพี่
เอาขึ้นมาแขวนเลยจ้ะ
ไปแคป
เอาไปล้างเหล็กด้วย
อ่ะ
เพราะว่าอันนี้มันจะ
หักนะเพราะว่ามันหนักนะ
มันหนัก เนี่ยสวยนะคุณพี่นะ
เฮ้ยไอ้ มุก เบนเป็นคนสอนนะ รับผิดชอบทุกกรณีนะมุก เริ่มไม่กลัวแล้วนะมุกนะ
มาโชว์ไปที
มาจ้า
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ป้ายนี้นะจ๊ะ
ป้ายส้มนะพี่ใครรับรีวิวได้ทุกตัวเลยนะ ตัวนี้จะคร่าวๆประมาณนี้แหละจ้ะ
ตัวนี้แบบ
อุ้ยดิสนีย์
เลที่ต้องเอาวางอ่ะเพราะมันหนักเดี๋ยวมันจะมาใช่ป่ะ
มันหนักเนาะ นี่ โชว์ไปเลย
สีฟ้า
กั๊กน่ารักมากคือกั๊กใหม่เลยอ่ะ
การ์ด การ์ด
ฮะไซส์เลยนะพี่นะเริ่มตั้งแต่
มันเป็น
S เลยนะหูยตัวนี้สวยจังเลย Uniqlo ป่ะเนี่ยเอาแก๊ป
แก๊ป
มันยังมองไม่เห็นทรงนะพี่โอ้ตัวนี้เลิศ
ดูดิ detail
เก๋ไก๋ ใครจะรับรีวิวรีบเลยนะทุกคน
นี่จ้า
ชอบตัวนี้มากมินิมอล
มันมีหลายทรงเนาะ
มีหลายทรงหนึ่งกระสอบมีหลายทรงนะให้ทุกคนไปแยกทำราคากันเอานะ
เดี๋ยวต้องดู
โอ้ย
ตัวนี้ก็สวยอ่ะคอนเขียนตาล
หมายถึงมิลินน่ะไม่ทำน้องนะลูก
มันคิดว่านี้เป็น น้องแน่เลยอะ มันจะไล่ นี่ตัวนี้น่ารักเป็นปัก
เนาะ สวยๆเลยโปรโมชั่น 2,500 บาทนะคะพี่ยาวๆเลย
โหยตัวนี้
เมื่อก่อนขายอยู่ 3,900 เลยนะ โปรโมชั่นยาวมากตอนนี้
นี่จ้า
อย่าลืมเอาป้ายมานะ ป้ายอยู่ไหนอะ
ครับอยู่กันเลยครับอยู่ นี่ฝั่งนี้
โอ้โหตัวนี้วินเทจมากเลยอะสีดำเนี้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลย
กั๊กก็สวยกั๊กวินเทจวินใจ
นี่จ้า
เนี่ยมันมีหลายทรงอุ้ยตัวนี้สวยเป็นงานปักดอกกุหลาบ มินิมอลน่ารักสุดๆจ้าให้เขาแคปเลย
มียีนแบบนี้ก็น่ารัก มา
นี่คุณพี่อะโชว์ตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้
แคปตัวนี้ เอามีอีกเอาเร็วๆเร็ว
นี่หุยอันนี้วินเทจมากเป็นหมุด
ใช่ เอาไปแขวนเลย ยังคัดกันไม่เสร็จเลยเนี่ยพี่เห็นไหม
อะไรถือไว้ก่อน นี่ก็สวย
เนี่ยทรงสวยๆอ่ะก็ทำราคาได้แพงนะคะ นี่สีขาวก็สวย